không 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 เด law, uh? आ, ี๋ยวขุดทั้งเรื่องไปไปน้องนะอีกพอแล้วอ้าจำป่าเด้อมาเนี้ยสดๆเลยจกให้นาไปนอยกำลังจักทเปลี่ยนปล่อยป่าลงไปใหญ่ก็กินเราก็เลือยแต่ลูกมันเอาแม่มันเอามันออกลูกเลยนะกระสีมาช้อยสุดทีมงานมาไปเบิ่งก่อน เซ่น้ำซะก่อนให้มันพันพี่น้องให้ซีนมันพันประมาณสี่ห้านาทีพี่น้องเราจะซอยแล้วมาขันครับพี่น้องใส่หมกม่วงกระซอเด้อมือนี้เด้อเอาแบบสุดยอดเล้วมันขันหมกม่วงกระซอพี่น้องสมเปสดๆแล้วแก้ข่าวเนาะเจียวกระเจียวเจียวคุ้มเลยเจียวเจียวเพี้ยเพี้ยป่าหัวแหรอยังกำลังกินหัวคะแนนกินซุกกะจุ่มน้องพี่น้อง มอนยักได้เฉียบเลยนะมงคลนะโอ้จ้ำพี่น้องจ้ำบาดเนี้อเลยลุยเลยเลยเลยเช็ดกับผักกับหญ้าหอมสวรรค์มาอีกแล้วเป็นสดๆเลยเป็นยังไงนะเบื้องธรรมชาติตามไปด้วยไอโบลอยเห็ดหงมแล้วโอ้เชี่ยวบ้านปากคุณ โ oh. อ้บลตายเขาหนีที่ตายเขาได้บาเนี่บัวลอยเห็ดนี่ชอบเป็นผี้อ,องยมแล้วยมแล้วเห็ดมันกินจนแคลลดูดไปเลยกินจนแคลลื่นอก <c oughs> อกพออะไรกันอันนี้ <c oughs> ตัวนี้ซุกจุ่มพี่น้องจำจุ่มป่ะตวนี้จำแบบหัวหน้าเขากินบกแบบบัวปากเห็ดบัวลอยข้าวเหนียวเขาเลื้อนได้ดแ, <c oughs> นะแบบมันกินแต่เนื้อกินแต่ผัก ปัดโูดันเล็กีดิดวนไนยากินคาริน้ำเด้อหอมแซนบดคุพักหอมสวรรค์หอมเปมกอกอ่อนจัดในด่วนหอมอกอมอกเฮ้ยแ่ักนางเลิศผักนางเลิศใส่น้ำแกะข้าวผักสาเลิสาเลิศอีกแล้วบ้านน่งทดูผักบัวเป็นได้ลราวรวดใช่้อง โอ้ไปลักกินข้าวบุร่อยว่ะชุดยอดเ้ยเอาข้าวให้มอนเ้ยเอ๊ะกินบ่ได้จกไห้สิไปใส่มันจะมันบุร่อยยังไงใช่ไหมไม้ครับตีช่องไปได้บุร่อยขากเว้แก้วไปไหนง้ออะไรอยู่บ่ใส่หมักอันนหนึ่งต้มหูค่ะต้มหูไ้ต้มหูตัวไหนหมกเพชรกระเทียมได้ใช้ยองเกียร์นี่ใส่แล้วใส่กระเทียมน้ำได้มันจัังอนแกะข้าวได้เื่องน้องเพชรหมกเพชรน้ำมันลำดวนเห็นเพชรลำดวนงับข้าวใหญ่ Ủa hùi, con. Con à. Uhm. Con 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 này Bạn này luôn đuổi hết. Chăm quá, bạn nông. Hàn. Thằng chiếc nam tuồn đang chạc chạc. Chịu. Ừm. Cái xương nó Hết. Chết này rồi. Đó tơ, Một này phụi đấy bạn nông ơi. cái đây. Hết bạn này, Hết. Hết ra bạn này. Hết rồi. trường hết rồi. Ai trường. Ai ai đoạn. อ้ยอนเพลสเลยได้หลวนโทยล่ะบ่เบิดพี่น no ้องเอ้ยจำป่ามั้ยไข่จังหังหรือใครน่องกินรถไปย่างไปไล่นกหนุกต่อเอาไปมาเนาะขับพอกันคลิปไม้พี่น้องเอ้ยกินกินกระเทียมมันนี่แซ่บเส็บจำป่าบัวลอยไว้บ่เบิ้ดบงบัวเบิ้ดบัวเบิดบัวมันนี่บึงเจ้าอ่าสบายดีพี่น้องพอกันคลิปไม้คลิปนาพี่น้อง สับี